Hello to everyone. Welcome to my channel. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำปลานิลนึ่งกับผักแสนอร่อยกันครับ
ใช้มือนะครับ
ก่อนจะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำ
คันบ่ใส่มือมันบ่แซ่บไหม อร่อยมากๆครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
บักมะละ แซ่บแซ่บ
ในคลิปวิดีโอนี้ผมใช้ปลานิลนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนจะใช้ปลาทับทิมหรือว่าปลาชนิดอื่นๆได้หมดครับ อันนี้ผมได้มาจากตลาดเขาขอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้มาให้เรียบร้อย เราก็นำมาล้างให้สะอาดอีกที เสร็จแล้วก็มาหมักด้วยเกลือ ส่วนนี้ผมเติมซีอิ๊วขาวลงไปด้วย ส่วนใครจะเพิ่มผงปรุงรสชูรสตามชอบเลยครับ เสร็จแล้วผมก็จะแรปแล้วก็เข้าไปหมักไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนครับ ส่วนผักที่จะนำมานึ่งกับปลาตามชอบเลยครับ ผมหมักปลาแล้วหนึ่งคืนก่อนจะนำไปนึ่ง ผมจะใช้ตะไคร้และใบมะกรูดยัดที่ท้องปลาเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ นำผักที่เราเตรียมไว้ล้างให้สะอาดแล้วก็จัดลงหม้อ นึ่ง ในส่วนนี้ผมใช้ หม้อหุงข้าวในการนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนจะใช้ซึ้งหรือว่าหวดได้หมดครับ เสร็จแล้วครับก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำในหม้อหุงข้าวประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วก็นำลงหม้อหุงข้าวกันนะครับ ปิดฝาแล้วก็เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสที่ปุ่มคำว่านึ่ง หม้อก็จะตั้งเวลาอัตโนมัติหนึ่งชั่วโมง ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ปลาและผักของเราก็สุกรอให้เย็น นำมาจัดลงถาดครับ ในส่วนของเวลาหนึ่งชั่วโมง เพื่อนๆสามารถปรับลด เวลาได้นะครับ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม น่าทานมากๆเลยครับ ในส่วนของ น้ำพริกหรือว่าแจ่ว ผมมีวิดีโออยู่ในช็อตวิดีโอนะครับ ไปตามดูกันได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านและเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ในครั้งต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
ได้เวลาชิมแล้วครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ คันบ่ใส่มือมันบ่แซ่บไหม อืม อร่อยมากๆครับ อร่อยมากครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ อร่อยมากครับ ลองไปทำทาน ไปเฮ็ดกินกันเด้อครับเด้อครับ แซ่บแห้งๆบักมะละ ขมเพราะอำลำ กินกับข้าวสวย กินกับข้าวฮ้อนๆว่าข้าวเหนียวโอ้ย ครับ แซ่บครับแซ่บแซ่บ